โอ้ซอมบี้แม่งอยู่ข้างบนแล้วกูไม่มีอะไรเลยตัวเปล่า เอ้ยนี่ไงอัศวินกูมาพอดี <laughs> ลองเฉาะโดนหมากูนะ
ไอ้เหี้ย
อะไร อะ <laughs> ไอ้เหี้ย
เอาไป
ลอกเปลือกเลย เอาเพิ่มก่อน กล่องอยู่ไหนวะเนี่ยกูเดินอ้อมบ้าน
เอาเลย
เอ่อดินอยู่กล่องไหน
อ่าดินเหรออยู่กล่องนู้นกล่องที่เพิ่งสร้างใหม่
โอเคเจอแล้ว
แบะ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  ไอ้เหี้ย มึงก็ไปฟังเสียงไอ้เหี้ย แกะพรุ่งนี้แล้วเว้ยไอ้เหี้ยแม่งแบะแบะ ไอ้เหี้ยอย่างเขา
แบ จะเป็นแบ ยังไม่นี่จะแบะแบะ เอาไว้ตรงตรงตรงนี้ละกัน บล็อก Creeper Oh man แคบไปปะวะ ไม่หรอกมั้ง ไม่รู้ ไม่มั่นใจหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก อะไรครับคุณคริปเปอร์ครับ คุณจะทำอะไรคุณช่วยเกรงใจพุ่มเบอร์รี่ที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ อย่าได้คิดแม้แต่จะย่างกลายเข้ามาเพื่อระเบิดเบอร์รี่และบ้านเอ้ยและคอกสัตว์อันแสนสวยงามของผม ทำอะไรช่วยให้เกียรติสถานที่ด้วยฮะ คุณครีเปอร์ <laughs> ทำอะไร
กูรอวัวมันโตอยู่ กูอยากได้หนังมันมากๆเลยตอนนี้ รออยู่ แม่งไม่ยอมโตสักที
กูว่าหินกูน่าจะไม่พอ เปลี่ยนจากหินชนวนเป็น cobblestone ธรรมดานี่แหละ cobblestone ธรรมดาเนี่ยพอชัวร์ โอเค แบบนี้ จากนั้น จากนั้นก็เฮ็ดแบบนี้
โอริจังสามา โอ้ยโตประมาณนี้แล้ว สมพันธ์กันในพวกพวกวัวเวน
โอเค งานต่อไปทำหลังคา ขี้เกียจเดินไปเอาบันไดอะคราฟเลยแล้วกัน
มูยมูยหนี
You are my special ว่าจะทำไงดีวะ หลังคาเนี่ย คิดไม่ออก เออ ได้อยู่ ว่าแบบนี้แหละ สวย สวยงาม เอาเหี้ย วางผิด
โอ้ยมันเลย
เอ้ย น่าจะได้อยู่ น่าจะได้อยู่
ไปออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลไม่เจอเฮียอะไรเลยหลายหลาก <laughs> มาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลาก อยู่แค่เพียงคำวัน พอสว่างลิบสางก็ต้องจาก
เหี้ยวางผิดเลยกู
ไกลแสนไกล เอ้ยไอตัวสดมาม่า เป็นมุม
สูดเลย
ไอ้เหี้ย ตบเลยไอ้เหี้ย ไม่แบ่งกูด้วยไอ้เหี้ยตาย
ไม่แบ่งเท่ากับตาย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยหมีเดี๋ยวไปทำเหี้ยอะไรตรงนั้นนะสองตัว อยู่กลางน้ำ น้ำแข็ง
เอาชิบหายละวางผิดอีกแล้วโอ้โห
ผมไม่ เว้ย อุ้ย โอ้โหภูเขาสูงจัด
อืมแบบนี้ต้องมี แพะภูเขาแน่นอน
ทีนี้ต้องมี ฟรีเซอร์เกิดไอ้เหี้ย
ฟรีเซอร์
ฟรีเซอร์เกิดแน่นอน
เกิดมาทำอะไร
นี่ปล่อยลำแสงไง ท่านฟรีเซอร์ผู้นั้นอ่ะ ลองมันปล่อยมันลำแสงแล้วเว้ย
มาทำลายโลกอะ
เออ เฮ้ยพี่แกอาจจะมากินก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะ
ฟรีเซอร์กินก๋วยเตี๋ยว
<laughs>
ถ้าเป็นท่านบิลส์ว่าไปอย่างให้นี่ฟรีเซอร์นะ
ไม่หรอกฟรีเซอร์ฟรีเซอร์นี่แหละไอ้เหี้ยตัวดีเลยเหี้ยชอบแอบแอบก๋วยเตี๋ยวไอ้สัส ซดก๋วยเตี๋ยวไอ้เหี้ยระหว่างรอโกคู อัปเกรดพลังสู้ปุ๊บไอ้เหี้ยโกคูแพ้ไอ้สัส <laughs> แพ้พวกก๋วยเตี๋ยวไอ้เหี้ย พลังก๋วยเตี๋ยวที่สืบทอดมาจากอาโป ไอ้น้อง
ก๋วยเตี๋ยว
ไม่ใช่อูเกวผู้ถ่ายทอดแต่เป็นอาโปผู้ถ่ายทอดที่อูเกวเข้าใจป่ะ
<laughs> อปูแข็งแกร่งขนาดนั้นเลย
ใช่มันแข็งแกร่งมากเลยนะเว้ย คือชื่อว่าอาโปอ่ะไม่ใช่โปเป็น อา ของโปอ่ะ โปรแกรมเมอร์ไอ้
อาโป
พูดไปเรื่อยตอนเนี้ย โอ้ยไก่เฮียกูเจอไก่ กูเจอ กูเจอคุณสตาร์ค ไอ้กูเจอคุณสตาร์คไอ้สัส
คุณ
กระตากเลยแหละ
คุณกระตัก
คุณกระตาก
คุณโทนี่กระตัก
ออกเดินทางละ
กูครับโต๊ะครับไปบนนี้นี่แหละอ่ะอือเอ่อโอเค
เฮ้ยเป็นการหาพวก สัตว์นี่หายากแล้ววะกูอยากได้วัว อยากเจอวัวแบบ วัวป่าไอ้ตรงนี้มีคนมาแล้วเหรอวะ
วัวป่า วัวป่าคืออะไรอะพี่
อยากเจอวัวป่าที่ไม่ใช่วัวเลี้ยงอ่ะ
วีเดบีสต์
เจอแล้วก็จริงแต่เจอตัวเดียว โอ้กูละท้อ
ท่อซะแล้ว
ไอ้ คือมันมีคนมาแน่นอนแถวเนี้ยมันมีต้นไม้ที่ถูกตัดกับไอ้ไอ้แล้วไอ้ ประตูนรกที่โดนหลุดว่าไอ้มอสแน่เลย
เฮ้ย อันนี้อะไรอะซอมบี้วิลเลจเจอร์ อุ้ยตาเรืองแสงมาเลย
โอ้ย
น่ากลัวมาก
ทันเรื่องแสงเลย
เออตาเรืองแสงสีเหลืองมาเลย
โอ้ยโอ้ยเฮียไอ้ลังโจรมีคนมาแล้วนี่หว่าไอ้เฮียปุน โอ้ยเฮียปุนแน่เลย
ลังโจรเหรอ ไม่รู้กู
ไอ้ปุนมันเคยมันเคยพูดอยู่ว่าเคยเจอลังโจร
กูเคยเจอลังโจรแต่ว่าไม่เคยเข้าไปสำรวจ
เฮ้ย แม่งห่ออัดหูกู
ตอนกูไปตามหาไก่
โอ้ยแม่ง เปิดก่อนเลยเหรอเปิดกูก่อนเลยเหรอเปิดกูเลยเหรอ
ชิบหาย วางผิด
เปิดกลับดิเฮียเหรอเฮียอะไรอ่ะ
เดือดจริงๆฝั่งนั้น
ก็ไม่เท่าไหร่หรอกก็ไม่เท่าไหร่หรอกมึงอะ อะไรอะไรเหรอฮะกูให้เปิดก่อนเลยกูให้เปิดก่อนเลยกูให้เปิดก่อนเลย
อ่ะชิบหาย โอ้กูล่วง
เมื่อกี้กูเห็นเหมือนแบบมีตัวอะไรไม่รู้ตัวตัวมันจะขอคอยของแม่งอะ
โดดออกมาจากหอคอย
เออไอตรงป้อมปราการมันอะ แบบโดดลงมาเลยอะแบบเจ็บดังแอกเลยไอ้เหี้ย เจ็บจัดอะบอกเลยแม่งโคตรแม่งโคตรกล้าเลยวะไอ้เหี้ยกล้าเชิญกล้าเชิญกับกูขนาดที่โดดลงมาเลยวะ มาดิเหี้ย
เป้าหมายไว้พุ่งชน
อ๋อทีเดียวตายแต่ตกมาเจ็บเกิน <laughs> ตกมาเจ็บเกินทีเดียวตายเลย หอหอ หอหอหอ ว้า
หมูฮ่าฮ่าฮ่า หมูฮ่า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 
ไอ้เหี้ยเจอวอยเอเอกู จากหัวฮ่าเป็นวอยเอเอเลย วอเอเอเอ
เออไอ้เหี้ยยังจะยิงกูอีกกูอยู่สูงขนาดนี้ก็
วอ วอเออเออ
เออวอเออเออเออ ยิงกูยิงกู มันยิงกูสู้มันยิงกูเออเออเออ
ฮะ อุ้ย ไอไอพี่ชุดทองที่อยู่ในถ้ำตอน part แรกนี่หว่า
พร้อมกับบุรุษชุดทอง
เออ โอ้เกือบตาย
บุรุษชุดทอง
โอ้กูเห็นแล้วบุรุษชุดทองอยู่ตรงลาวาเหรอ
ซอมบี้ซอมบี้ ได้เลย
ไอ้สัส
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่ามึงฆ่าไปแล้วเหรอยังเหรอ
<laughs> ข้าไปแล้วข้าไปแล้ว
ไอ้เหี้ยงงเลยกูพี่ชุดทองที่อยู่ part แรก
ตันตันตา
เอ้าหินเหล็กไฟไม่ใช่ถ่านโอ้โจตายแล้วกูตาบอด
หินเหล็กไฟ
เฮ้ย มีคนเอาถ่านหินมาเผาเป็นถ่านไม้ เอ้า ไอ้เหี้ยถ่านหินกูมี ถ่านหินกูมียี่สิบเอ็ดอันอยู่ตรงนี้ แต่ว่ามันเนียนเกินกูเลยมองไม่เห็น โอ้โห จบแล้ว
โอ้ยเจอ
ใครมันขยันยิงกูจังเนี่ย
<laughs>
อยู่ตั้งไกลกันยังจะยิงพยายามเนาะมึง อืม
ไป
อืม
ฝั่งนี้ก็ได้แล้วมั้ง
ตายซะ ไอ้เหี้ยนี่ ต่างคนต่างอยู่ไม่ได้เลยไงวะเนี่ย What ทำไม ทำไมเสาไฟกูถึงแหว่ง
<laughs> เสาไฟแบ่งไว้
แล้วตะเกียงมันหายไปไหนเนี่ย กูหยิบออกมาในนี้เนี่ย
ฝั่งนู้นหรอ
อืม ได้แหละ โคมไฟ เดี๋ยวมันก็ดูดีอยู่นะ คอกสัตว์ สไลด์สไลด์ อะ เออ ไหนๆก็ลอกละ นี่ลอกตรงนี้ด้วย
เรากูมาถูกทาง กูมาถูกทางสินะ
ไม่ถูกอะ ผิด
เฮ้ยมาถูกแล้วเว้ย จะเจอสมบัติแล้ว
สมบัตินั่นคือ
ตูดของนามิ
<laughs> เออ จะเวลาลากสัตว์เข้าคอก ก็แต่สัตว์อยู่ไหนนะ สัตว์ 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 อยู่ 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 อยู่ไหน ไม่ใช่ ไม่ใช่ทางนี้ ไม่อยู่ทางไหนวะ ทางนู้น เฮ้ย นี่ไง นี่ไง ทางนี้ ทางนี้ มาอีหนู ได้เวลาออกจากคอกแล้วพวกมึงเนี่ย
เออบางตัวมันหลุดออกมาด้วยนะเว้ย
ไอ้แกะขาวเนี่ย กูเห็นอยู่ มา มาอีหนู ค่อยๆเข้ามา โอ้ย เดินกันระวัดระวังหน่อย พวกแกะทั้งหลาย
เดินออกมาตัวเดียวกูปาดหมด
ไอ้พวกเหี้ยนี่
กูสะกิดมันทีนึงกูแค่สะกิดมึงเองนะแค่สะกิดมึงเองนะเว้ยแค่แค่แค่กระโดดเฉาะมึงเกือบตายแค่นั้นเองไม่เป็นไรเพื่อนอย่าโกรธกูเลย อย่าโกรธกูเลยกูแค่กูแค่เฉาะมึงทีเดียวเอง ไอ้เหี้ยกูเดินมาสามร้อยกับอีกเท่าไหร่วะ ร้อยที่โอ้
ได้เวลาเข้าคอกแล้วลูกๆเอ้ย ตามมาตามมาได้เวลาเข้าคอกแล้ว ไอ้เฮียใครไม่ใช่แกะอย่าเสนอหน้ามา ไปชู่ ผสมพันธุ์ผสมพันธุ์ แล้วตัวไหนยังไม่ผสมไม่รู้หมดละ
ตรงนี้มันมีคนมาอย่างวะรูนรกตรงนี้ ว่าทองหายไปกูมันเอามาแล้วเหรอ ว่าอะไรไอ้สัตว์
โอเคคอกสัตว์เสร็จแล้วโอ้โห ชั่วโมงแปดนาทีตัดเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย
อัดเหลือหนึ่งนาที
ตัดเหลือหนึ่งนาที ตายเฮ้ยเฮ้ยไป
<laughs>
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับไม่ไหวโอ้โหเหนื่อยมากต่อการทำคอกสัตว์ทั้งถางเนินเนินหนึ่งออกแล้วก็ ค่อยๆบรรจงทำคอกแกะ
นะครับ
มันเหนื่อย
เหนื่อยมาก
เหนื่อยเหนื่อยตรงไอ้แค่ทำหลังคานี่แหละ
<laughs> ถึงบ้านแล้วไอ้เหี้ยว่าจะเดินมาถึงไอ้สัตว์อ้อมทวีปไอ้สัตว์ อ้อมชิบหายเลย
เออคนหนึ่งก็เดินอ้อมทวีปไปแค่ ส่วนกูก็สร้างไม่พักเลย สร้างแบบฉ่ำๆไม่รู้ part หน้าจะสร้างอะไร
คนหนึ่งก็ไม่เปิน
หรือ หรือจะ
สร้างบ้านหมาไปมึงอ่ะไอ้เหี้ยที่มึงเอาไปเก็บนะนี่เลยไอ้สัตว์
สร้างพันมา มันแหลกอ่ะเอาหมาไปกระจุกกันแล้วมันแหลกอาจจะต้องถอด resource หมาออกเราบรรดาหมาหลากหลายสายพันธุ์ตรงนี้น่าจะแบบว่าได้ถอดออก เฮ้ย
ไม่ไอ้เหี้ยไอ้วัวตัวหนึ่งนั่นคือเหี้ยอะไรเพื่อน
อันนั้นคือสเต็กไว้เพื่อนเราจะมาเลี้ยงฉลองกันหลังจาก เราเดินทางไกลกับสร้างสร้างคอกสัตว์เสร็จไง ไอเนี้ย
เปิดเลย
ไอนี่คือสเต็ก
เดี๋ยวได้แชมเปญ
อืมเอาโหได้เนื้อมาชิ้นเดียวว่ะแบ่งกันคนละครึ่งแล้วกันเพื่อน
<laughs> เอากินเถอะไอ้สัตว์ขนาดนี้แล้ว
<laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
เอ้ยให้ผมด้วย
อย่าลืมโดเนทให้พี่ปีด้วยนะ
<laughs> ไม่มีตังค์อะ ไม่มีตังค์กินข้าวแล้วครับ
เฮ้ย โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
ไม่จะแดก
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า
วู้ฮู
บ๊าย้บายจ้า อ่ะเพื่อน
ฮะ อะไรวะ
เข้าเข้าตัวไปละ
หัวใจแห่งท้องทะเล